สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะครับวันนี้มีฟุตบอลลีกเอเชียมาให้ได้ติดตามกันหลายลีกเลยนะครับแต่ว่าที่จะเน้นๆก็คือ J ลีกของญี่ปุ่นนะครับเตะกันเร็วนะเพราะฉะนั้นก็ได้เชียร์กันเร็วนะสำหรับวันนี้นะครับคู่แรกจะเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับวิเซสโกเบครับทีมอันดับที่ 5 เปิดบ้านรับการเยือนของเซเรโซโอซาก้าทีมอันดับที่ 15 นะครับเจ้าถิ่นอย่างวิเชสโกเบ 12 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 3 มี 21 แต้มช่วงหลังผลงานดีมากเลยนะครับชนะรวดมาแล้ว 4 เกมติดแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดในลีกเสียไปแค่ 8 ประตูจาก 12 นัดเท่านั้นเองนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะโอกายามะนะครับทีมน้องใหม่ไป 2-0 ซึ่งผลงานในบ้านก็ถือว่าใช้ได้นะครับ4 นัดเนี่ยชนะ 3 แพ้ไปแค่เกมเดียวเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-2-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นไดยะมาเอกาวะนะครับแนวรับมียูยะคุวาซากิยูกิฮอนดะนะครับทัตสุชิยามากาวะแล้วก็โกกุโตะซากาอิมิดฟิลด์จะเป็นทาคาฮิโร่โอกิฮาระนะครับมีไดจุซาซากิแล้วก็มีริคุโตะฮิโรเซะนะครับแนวรุกจะเป็นอิริกยูสุเกะไอเดกุชิแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นไทเซมิยาชิโร่นะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างทางฝั่งของเซเรโซโอซาก้ากันบ้าง 14 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 6 มี 16 แต้ม 5 เกมหลังของพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ล่าสุดก็บุกชนะเกียวโตเซงกะไป 3-2 นะครับในขณะที่เกมเยือนเนี่ยลงเล่นไปแล้ว 7 นัดนะครับก็มีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 4 เกมเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-2-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นโกกิฟุกุอินะครับแนวรับมีฮายาโตะโอคุดะเรียวยะนิชิโอะนะครับชิโนสุเกะทานากะนะครับมีนิโกะ ทากาฮาชินะครับมิดฟิลด์จะเป็นฮินาตะคิดะนะครับซาโตกิอูโจมีโมโตะฮิโกะนะครับนาคาจิมะ แล้วก็ดาวรุกจะเป็นลูคัสเฟอร์นันเดสนะครับเคนโกะฟุรุยามะแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นเตียโกอัลดาเดนะครับแนวรุกชาวบราซิลนั่นเองการพบกันของคู่นี้ 5 เกมหลังเป็นวิเชสโกเบชนะไปได้ 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 2 ครั้งนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาก็เป็นวิเชสโกเบที่เปิดบ้านชนะไป 2-1 ในขณะที่บ้านของเซเรโซโกเบก็บุกชนะ 4-1 วันนี้น่าเสือให้วิเชสโกเบบังคับชนะเสมอไม่ได้นะครับผมก็ยังมองว่าด้วยสถิติด้วยผลงานช่วงหลังวิเชสโกเบค่อนข้างดูดีกว่านะครับก็เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นละกันวิเชสโกเบผมว่าน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ในเกมนี้นะครับทีนี้ถัดมามาดู 14 นาฬิกาครับจะเป็นคาชิวะเรโซครับทีมอันดับ 3 เจอกับชิมิสุเอสเพานะครับทีมอันดับที่ 6 เจ้าบ้านอย่างคาชิวะเรโซครับ 13 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 1 มี 24 แต้มพวกเขาไม่แพ้ใครมา 8 เกมติดแล้วนะครับ 8 เกมนั้นคือชนะ 3 เสมอ 5 ล่าสุดก็บุกชนะนาโกย่าแกมปัสไปได้ 2-1 ในขณะที่ผลงานในบ้านลงแข่งไปแล้ว 6 นัดนะครับชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะผู้รักษาประตูเป็นเรียวสุเกะโคจิมะนะครับแนวรับมีไทโยโคกะนะครับโตโยมะไอนุไก โตโยมะไอนุไกนะครับมี ฮิโรมุมิซุมารุนะครับมิดฟิลด์จะเป็นชุนนาคาจิมะนะครับอิจิชิราอิดีเอโกนะครับยูโตะยามาดะแล้วก็มาสกิวาตาอิแนวรุกจะใช้โคสุเกะคิโนชิตะจับคู่กับมาโอะโฮโซยะนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างชิมิสุเอสพาวครับทีมอันดับที่ 64 นัดพวกเขาชนะ 6 นะครับเสมอ 3 แพ้ 5 มี 21 แต้ม 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับนาโกย่าแกมปัสไปถึง 0-3 เลยนะครับเกมเยือนลงเล่นไปแล้ว 7 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นยูยะโอกิแนวรับมีเลออนยามาฮาระนะครับมีเซนโตะโอโนะยูจิทาคาฮาชินะครับเคนโกะคิตาซุเมะมิดฟิลด์จะเป็นมาเตอุสบูเอโนนะครับมาสกิยูมิบะไคมัตสุซุกินะครับมีทาคาชิอินุอิแล้วก็แนวรุกจะเป็นคาซิซาป้านะครับจับคู่กับโคยะคิตากาวะนะครับการพบกันของคู่นี้ 5 เกมหลังเป็นคาชิวะเรโซชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปในฤดูกาล 2022 ซึ่งเป็นคาชิวะเรโซที่เปิดบ้านชนะไป 3-1 ส่วนในบ้านของชิมิสุเนี่ยเสมอกันไป 1-1 นะครับวันนี้หน้าเสือเขาให้เจ้าถิ่นครับคาชิวะเรโซเป็นต่อเล็กน้อยเสมออาจจะยังเจ็บนิดนึงอยู่ในเวลานี้ก็ผมดูว่าคู่ขี้สูสีนะน้องใหม่อย่างชิมิสุเอสพาวก็ถือว่าผลงานพอใช้ได้แต่ผมก็ยังเชื่อว่าในบ้านของคาชิวะเรโซแข็งแกร่งและก็มีดีกว่าที่จะเบียดชนะได้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นคาชิวะเรโซนะครับ ทีนี้คู่ถัดมาเวลาเดียวกัน 14 นาฬิกาจะเป็นโตเกียวเวอร์ดี้ทีมอันดับ 14 เจอกับโยโกฮาม่า เอฟซี ทีมอันดับ 19 โตเกียวเวอร์ดี้ครับ 14 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 17 แต้ม 5 เกมหลังเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ล่าสุดคือบุกแพ้อุระวะเรดไดมอนด์ไป 0-2 ส่วนในบ้านลงเล่นไปแล้ว 6 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ เกมนี้มีปัญหาในแนวรับเมื่อจะไม่มีฮิโรโตะทานิกุชินะครับกองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นมาเตอุสวีตอโดนะครับแนวรับมียูตะทูนาชิมะนะครับไคโตะชิดะไดกิฟุกุกาวะมิดฟิลด์จะเป็นคาซุยะมิยาฮาระนะครับโกกิโมริตะเลอิฮิรากาวะยูตะอาราบิ แล้วก็แนวรุกจะเป็นยูยะฟุกุกะนะครับมีฮิโรโตะ ยามามินะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นยูไดคิมุระนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างทางฝั่งของโยโกฮาม่า เอฟซี รองบวยนะครับ13 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 12 แต้มเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกในเวลานี้คือยิงได้แค่ 8 ลูกจาก 13 เกมนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้คาชิมะเลอร์ไป 0-3 ในขณะที่เกมเยือน 5 นัดเสมอ 2 แพ้ 3 เกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอากิโนริไอชิกาวะแนวรับมีอิคิโตะฟุกุโมรินะครับโบนิเฟสเอนดูกาโคสุเกะยามาซากิมิดฟิลด์จะเป็นไดอิชิมโบะนะครับฮินาตะโอกุระยูริลาดา จุนยะซูซูกิแนวรุกจะเป็นโคตะยามาดะมูซาชิซูซูกิและอีกคนจะเป็นลูเคียนนะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลการพบกันคู่นี้5เกมหลังเป็นโตเกียวเวอร์ดี้ชนะ1เสมอ1แพ้ไป3เกมคู่นี้ก็ต้องย้อนไปในปี 2022 ที่เจอกันมานะครับโตเกียวก็เปิดบ้านแพ้ไป 0-1 ส่วนในบ้านของโยโกฮาม่า เอฟซี ก็เสมอกัน 1-1 วันนี้ น่าเสือให้โตเกียวเวอร์ดี้เป็นต่อเล็กน้อยเสมอตอนนี้เจ็บนิดหนึ่งนะผมมองว่าคู่คี่สูสีน้องใหม่อย่างโยโกฮาม่า เอฟซี ก็มีตัวผู้เล่นที่ดีนะผมว่าแค่รอตั้งลำรอจังหวะที่เข้าขากันได้ก็น่ากลัวนะเชียร์ไปที่ทีมเยือนละกันโยโกฮาม่า เอฟซี ผมมองว่าไม่แพ้ในเกมนี้นะครับทีนี้มาดูกันใน2คู่ที่เหลือครับไปดูกันที่ไชนีสซูเปอร์ลีกลีกของจีนครับ 18 นาฬิกาจะเป็นเหมยซัวฮักก้าครับทีมอันดับ10เปิดบ้านเจอกับเซี่ยงไฮ้ เสิ่นหัวรองจ่าฝูงนะครับ เหมยซัวฮากก้าเจ้าบ้านเนี่ย10นัดชนะ3เสมอ3แพ้4มี12แต้ม5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2ล่าสุดก็บุกแพ้ชิงเต่าเวสโค้ดไป1-3ส่วนผลงานในบ้านลงเล่นไปแล้ว5เกมชนะ3แพ้2นะครับเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเกาชวนโบ แนวรับมียูเซนนัมนะครับเทียนสียี่นะครับบราดิเมียโจซิสนะครับมีหวังเจียหนานมิดฟิลด์จะเป็นเซนซูหวงนะครับซวงเฮาลันแล้วก็หลิวยุ่นนะครับในขณะที่แนวรุกจะเป็นเจโรมเอ็มบีเคลี่นะครับโรดิโกเอริเก้แล้วก็มิเชลเชอูดัวนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนรองจ่าฝูงอย่างเซี่ยงไฮ้ เสิ่นหัวกันบ้าง10นัดชนะ7เสมอ2แพ้2มี23แต้ม5เกมหลังพวกเขาชนะ4แพ้1เกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้เฉิงตูจ่าฝูงนะ0-1นะครับส่วนเกมเยือน4นัดชนะ1เสมอ1แพ้1เกมนี้มีปัญหานิดนึงแต่ว่าก็เป็นปัญหาที่ ก็ดูจะหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่มีเจ้าแท็กเซล่านะมิดฟิลด์ตัวเก่งที่ติดโทษแบนแต่ที่เหลืออยู่กันครบนะครับเกมนี้จะมาในระบบ 4-3-1-2 นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางชัวซิงเห่านะครับแนวรับมีชันซินยี่นะครับมีวิลซัมมาเนฟาเจียงเชนหลงนะครับแล้วก็มีซูเจียนเชีย มิดฟิลด์จะเป็นเกาเทียนยี่หลีเคออูซีแล้วก็ซูเฮาหยางนะครับจะลงมาแทนเจ้าแท็กเซียล่าในขณะที่แนวรุกจะเป็นอังเดหลุยกับเซาโลมิเนโรนะครับสองแนวรุกชาวบราซิลการพบกันของคู่นี้5ครั้งหลังเซนไฮเซินหัวชนะรวดครับล่าสุดฤดูกาลที่แล้วในบ้านของเหมยซัวเนี่ยก็เหมยซัวแพ้ไป 0-2 ในบ้านของเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้กดไป 3-0 สถิติค่อนข้างขี่เลยครับสำหรับเซี่ยงไฮ้เซินหัวแล้ววันนี้หน้าเสือก็ให้พวกเขาบุกไปบังคับชนะเกิน1ประตูขึ้นไปคือ1ประตูเนี่ยเจ็บนิดนึงนะเวลานี้นะฮะแต่ผมมองว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวดีกว่าเยอะนะเชียร์ไป1ประตูผมว่ามีลุ้นประตูที่2ได้ครับและก็ปิดท้ายกันที่เคลีกของเกาหลีใต้จะเป็นซูวอนครับเจอกับทางด้านของแดกูคู่นี้เตะกัน5โมงตรงนะครับซูวอนเป็นทีมอันดับ12นะครับก็คือทีมบ๊วย11นัดชนะ1เสมอ5แพ้5มีอยู่8แต้ม5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2ล่าสุดก็บุกไปเสมอกังวอน 0-0 ในขณะที่ผลงานในบ้าน 5 เกมชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอันจุงซูนะครับแนวรับมีคิมแทฮานซองคยูเบกฮียอนยองนะครับแล้วก็อีแท็กกุนมิดฟิลด์จะเป็นคิมแจซุงครับอีแจวอนลวนดีอาสนะครับเดลอยบันโดโดแล้วก็แนวรุกจะเป็นอเดซันโอลิเวร่าจับคู่กับพาโบดักคาเลตนะครับพาโบดักคาเลตนี่เป็นนักเตะชาวซีเรียนะ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างแดกูกันบ้างแดกูนี่เป็นรองบ๊วยของลีกเกาหลีนะครับ11 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 7 มี 10 แต้มก็เป็นศึกหนีตายแหละคู่นี้ว่าง่ายๆ 5 เกมหลังชนะ 1 แพ้ 4 ครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะ Jeju SK ไป 3-1 ในขณะที่เกมเยือน 5 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 4 นะไม่ดีเลยนะครับเกมนี้จะมาในระบบ 3-4-3 นะผู้รักษาประตูเป็นฮานแทฮุยนะครับแนวรับมีอีวอนบูนะครับมีไคโอมาเซโลนะครับคิมฮยอนจุนมิดฟิลด์จะเป็นจางซูวอนคิมจุงฮยอนเคียวเฮโยชิโนะนะครับกวางแจวอนในขณะที่แนวรุกจะเป็นจอจินซังจอชีอินแล้วก็เซซินโยครับแนวรุกชาวบราซิลคนหนึ่ง การพบกันของคู่นี้ 5 เกมหลังซูวอนชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ก็สูสีนะครับล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเจอกันซูวอนเล่นในบ้านเสมอไป 2-2 ส่วนบ้านของแดกูชนะไป 3-1 คู่นี้สถิติในฤดูกาลที่ผ่านมายิงกันเยอะฤดูกาลนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกันเพราะว่าเกมรับไม่ดีทั้งคู่นะส่วนหน้าเสือของเกมนี้เขาให้ซูวอนเจ้าถิ่น เป็นต่อเล็กน้อยเสมอยังเจ็บนิดหนึ่งนะผมมองว่ามันสูสีครับบ๊วยกับรองบ๊วยมีสิทธิ์ออกเสมอค่อนข้างสูงนะเชียร์ไปที่แดกูทีมเยือนนะครับสรุปวันนี้ครับเจลีกเชียร์ไปที่วิเซสโกเบนะครับคาชิว่าเรโซและอีกหนึ่งทีมก็คือโยโกฮาม่า เอฟซี นะครับ ลีกจีนครับไชนีสซุปเปอร์ลีกเชียร์ไปที่เซี่ยงไฮ้ เสิ่นหัวและลีกเกาหลีใต้เคลีกเชียร์ไปที่แดกูนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ใน LINE แอดของเรานะครับ @thai33 เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนำหน้า @thai33 เป็นภาษาอังกฤษครับ